ภาพรวมเกี่ยวกับธุรกิจในปีที่ผ่านมานะครับก็สำหรับโควิด -19 เนี่ยมันก็จะทำให้ demand ของอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมถุงมือเนี่ย เติบโตดีแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องถึงอุตสาหกรรมน้ำยางข้นทำให้ demand ของน้ำยางข้นของเราเนี่ยมีการเติบโต แล้วก็นอกจากนี้ก็ถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมยางโดยทั่วไป โควิด -19 ที่ผ่านมาจีนเป็นประเทศแรกที่เจอโควิดก่อนแล้วก็ฟื้นก่อนเพื่อนช่วงนั้นก็เลยมี demand จากจีนที่ค่อนข้างฟื้นตัวเร็วแล้วก็ส่งผลให้ demand ยางธรรมชาติกลับมาฟื้นขึ้นมาแล้วก็ช่วงนี้ก็จีนมีการชะลอลงไปนิดนึงก็แต่ก็สลับกันก็คือประเทศที่ชะลอลงไปก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับพวก auto industry หรือการผลิตยางล้อเรียกว่ามีการทยอยฟื้นตัวครับสำหรับอุตสาหกรรมยางล้อแล้วก็ auto industry แล้วก็ผมก็มองว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ฟื้นตัวอย่างจริงจังแล้วก็น่าจะส่งผลกระทบกับ demand อย่างจริงจังมากกว่านี้ครับสำหรับด้านโควิดเนี่ยเราก็มีการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานทั้งหมดของเราตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงระดับพนักงานรับจ้างรายวันจำนวนทั้งสิ้น 13,000 คนจนปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มศรีตรังของเรามีการฉีดวัคซีนไปแล้วเกินกว่า 90% แทบจะทุกคนได้รับวัคซีน2โดสแล้วครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการเตรียมแผน Bubble and Seal เอาไว้เรามีการ set up โรงพยาบาลสนาม ในแทบจะทุกโรงงานของเราพนักงานของเราเนี่ยติดโควิดขึ้นมาเราก็จะมีการ seal เขาให้อยู่ใน facility ที่เราจัดไว้ในโรงงานก็จะมีแอร์อาหาร3มื้อให้เป็นอย่างดีแล้วเราก็มีการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอย่างต่อเนื่องก็ทางภาครัฐก็จะมีการเข้ามาตรวจเราอย่างต่อเนื่องครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็คือเราเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเป็นด้านธุรกิจก็คือโควิด -19 จริงๆโควิด -19 กับอุตสาหกรรมยางไม่ค่อยมีผลกระทบในแง่ลบเท่าไหร่โดยภาพรวมก็คืออุตสาหกรรมที่ไป auto industry ก็ยังมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องอุตสาหกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยเติบโตอย่างจริงจังจากการเกิดขึ้นของโควิด -19 จะมีก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการขยาย หรือการเคลื่อนย้ายแรงงานหรืออะไรที่ต้องมีการเดินทางข้ามจังหวัดอันนี้อาจจะมีข้อจำกัดแล้วอาจจะมีส่งผลให้โปรเจกต์หรือการขยายของเราเนี่ยมีการ delay แต่โดยภาพรวมแล้วเราคิดว่าโควิด -19 มีผลกระทบค่อนข้างน้อยกับอุตสาหกรรมยางธรรมชาติแล้วก็อุตสาหกรรมถุงมือครับในปี 2564 เนี่ยเราคิดว่าปัจจุบัน Market Share 6 เดือนแรกของปี 2564 เราอยู่ที่ประมาณ 23% ของตลาดประเทศไทยทั้งหมด Market Share ของเราขึ้นมาเป็น 30% ดังนั้นเราคิดว่าจากนี้จนถึงปลายปีเราน่าจะกิน Market Share ได้ประมาณ 30-35% แล้วก็จำนวนตันที่เราจะขายนั้นสำหรับปี 2564 มีการปรับขึ้นจาก 1.2 ล้านตันยางธรรมชาติเป็น 1.3 ล้านตันยางธรรมชาติเรามีการปรับเป้าแล้วก็แผนการในอนาคตเราก็มีการขยายโรงงานยางแท่งอย่างต่อเนื่องอีก3โรงงานกำลังการผลิตประมาณ 180,000 ตันต่อปีที่จะขยายเพิ่มของยางแท่งแล้วก็ส่วนอุตสาหกรรมน้ำยางข้น แล้วก็ขยายเพิ่มอีก3โรงงานรวม 140,000 ตันของน้ำยางข้น ก็สำหรับ 2564 เนี่ยกำลังการผลิตรวมของกลุ่มเราจะอยู่ที่ 2,800,000 ตันโดยประมาณปี 2565 ปีหน้าก็จะอยู่ที่ 2,900,000 ตันแล้วก็ปี 2566 หรืออีก 2 ปีข้างหน้ากำลังการผลิตโดยรวมของกลุ่มศรีตรังจะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านตันครับ